เอาเรื่องนี้ตกใจต่อเนื่องค่ะ พระบิดา
ครับ
คือพระบิดาตอนนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมหลังจากที่เกิดเรื่องค่ะคือทางด้านของลูกศิษย์ก็อพยพตามกันไปหลายสิบชีวิตเลยนะแต่วันนี้ที่ต้องบอกว่าตกใจอีกครั้งเนื่องจากว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งหลังจากอพยพไปอยู่ด้วยเกิดเสียชีวิตลงค่ะ ต้องรีบแจ้งคุณตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบเพราะชาวบ้านเขากลัว กลัวว่าเดี๋ยวจะเก็บศพเอาน้ำเหลืองอีกไงคะ
อืม
นี่คุณผู้ชมภาพของเหล่าบรรดาลูกศิษย์รวมถึงนายทวีหรือว่าพระบิดาโจเซฟเนี่ย ฤาษีที่อ้างตัวเป็นพระบิดาทุกศาสนา จากเดิมที่อยู่ที่สำนักที่จังหวัดชัยภูมิตอนนั้นคือเจ้าหน้าที่เขากั้นพื้นที่ไปแล้วปัจจุบันภาพที่เห็นคือไร่อยู่เย็นเป็นสุขในภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ หลังจากมาอยู่ตรงนี้ลูกศิษย์ก็ตามมาอยู่ด้วยตามมาทั้งหมดสิบสองครอบครัวรวมๆประมาณห้าสิบคนได้ มาอยู่อาศัยมาคอยดูแลพระบิดา และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมได้รับแจ้งว่ามีลูกศิษย์พระบิดาเสียชีวิต ตรวจสอบดูพบว่าเป็นชายอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะชาวจังหวัดมหาสารคามนี่แหละค่ะ ก็มาอาศัยอยู่กับพระบิดาแล้วก็มีอายุมาก ลักษณะศพก็คืออยู่บริเวณด้านหน้าระเบียงนะคะมีพระบิดานั่งดูอยู่ก่อนที่ลูกศิษย์พระบิดาจะนำร่างผู้เสียชีวิตใส่โลงศพสีขาวเอาไว้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบด้วยค่ะแล้วก็นำศพ ไปตั้งฌาปนกิจที่วัดผาสามยอดต่อนะคะ
ครับ
ฝากฝั่งของญาติผู้เสียชีวิตบ้างค่ะญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรเลยเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อยู่แล้วมาอยู่กับพระบิดาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมจนเช้าเมื่อวานนี้นั่นแหละที่จากไป รวมเวลาก็ประมาณสักสิบกว่าวันได้อะค่ะมองว่าเสียชีวิตน่าจะมาจากอาการป่วยแล้วก็อายุที่เยอะแล้วนะคะ
ครับ เสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ